สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพุธที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้อยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ช่วงแรกวันนี้ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันก่อนนะคะประธานที่ปรึกษาสอรสก็เตือนข้าราชการทุกกระทรวงนะคะห้ามใช้เวลาราชการสนับสนุนการชุมนุมค่ะชี้กลุ่มกปปสแนวทางชัดเจนล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรสเปิดเผยว่าสอรสเตรียมเรียกปลัดทุกกระทรวงมารับทราบข้อสั่งการของสอรส ห้ามข้าราชการใช้เวลาราชการเข้าร่วมหรือสนับสนุนการชุมนุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองเนื่องจากกลุ่มกปปสประกาศตัวชัดเจนสนับสนุนแนวทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รวบรวมสำนวนเพิ่มเติมในข้อหากบฏแล้ว
ก็คงจะได้คิดพรรคประชาธิปัตย์ก็คงจะได้คิด ว่าขบวนการที่นายสุเทพทำนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย และผมอยากจะฝากเตือน ไปยังข้าราชการทุกกระทรวง โดยเฉพาะท่านปลัดของกระทรวงต่างๆว่าวันนี้เนี่ยหลังจากที่นายสุเทพประกาศชัดเจนว่า จะยึดอำนาจการปกครองที่ไม่เป็นไปตามประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าราชการทุกกระทรวง ก็ต้องเข้าทำงานตามปกติ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้การต้อนรับนายสุเทพกับพวก ที่ไปหน้ากระทรวงต่างๆนะครับเพราะว่าคุณสุเทพนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นกบฏ ต่อราชอาณาจักรไทย และข้าราชการทุกคน คือผู้รับใช้ราชการ เพราะฉะนั้นต้องทำหน้าที่ ถ้าใครไปให้การสนับสนุนวันนี้ถือว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรง
นายสุรพงษ์ระบุว่านานาชาติทั้งสหรัฐอเมริกาและประเทศในกลุ่มยุโรปโดยเฉพาะอังกฤษต่างมีจุดยืนสนับสนุนแนวทางประชาธิปไตยในไทยไม่สนับสนุนการเมืองนอกระบบจึงฝากถึงพรรคประชาธิปัตย์หลังได้พบกับผู้แทนของสหรัฐเมื่อวานนี้น่าจะมีความเข้าใจแนวทางประชาธิปไตยมากขึ้น